โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่สิบห้า คน โดยมีนายนิวัฒชัย วรรณชาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ มีนางสาวจิราพร สะอาดแดง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง เข้ารับการประเมินการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มี สี่ ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผล และสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ มีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม มีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ สื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลด้านคุณธรรม ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายนิวัฒชัยวรรณชาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ นางสาวจิราพรสะอาดแดง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความรู้ความเข้าใจในการนิเทศ ติดตามการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความรู้ความเข้าใจในการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีรูปแบบ นวัตกรรม ในการบริหารงานด้านคุณธรรม มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของเอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับการพึงพอใจ ด้านโปร่งใส เป็นธรรม จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีผลการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับ เชิดชูเกียรติ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การออกแบบการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม การจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม การสร้างหรือจัดหาสื่อการเรียนการสอนปลูกฝังคุณธรรม และการประเมินผลด้านคุณธรรม ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่น นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ มีสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม วัดและประเมินผลด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนานักเรียน ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีรูปแบบ เทคนิค วิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้คุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีคู่มือ สื่อ ในการถ่ายทอดความรู้ที่หลากหลาย ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่น กับหน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ชัดเจน เป็นรูปธรรม ครูมีผลงาน และนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน สหวิทยาเขต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัด ระดับภูมิภาค ประเทศ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติ จากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในหรือภายนอกระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน สหวิทยาเขต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัด ระดับภูมิภาค ประเทศ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ สื่อสิ่งพิมพ์ เสียงตามสาย นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลระดับต่างๆ มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นำเสนอผลงาน การจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้